ตกใจกลัวจนปั๊มหัวใจ กับสิ่งที่ครูพาหนูทำ คุณครูพาทดลองเอาตับไก่แช่เหล้า
สวัสดีครับ ในโอกาสวันสำคัญทางศาสนาเวียนมาบรรจบครบรอบ วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในปีนี้ ถือเป็นโอกาสดีๆ ที่เราจะมาตั้งปณิธานสร้างสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิต เช่น การงดเหล้าเข้าพรรษา รอบรั้วโรงเรียนคำพ่อสอนขอเชิญชวน โรงเรียนทั่วประเทศ ร่วมโครงการ โพธิสัตว์น้อย ลูกชวนพ่อแม่เลิกเหล้า เพราะลูกๆ คือแก้วตาและดวงใจ สร้างครอบครัวให้มั่นคงปลอดภัยโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรา เรามารวมพลังต่อกรกับเจ้ายักษ์ร้ายปีศาจน้ำเมาด้วยกันนะครับ
โพธิสัตว์น้อย ลูกชวนพ่อแม่เลิกเหล้ามาร่วมโครงการด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่อยู่กับหนูไป นานๆ